ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไปสองวันเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ยุ่งๆนะครับก็เมื่อวานก็ไป หลายที่นะครับไปทำบุญแล้วก็ไปบริจาคเลือดด้วยนะครับเมื่อวานเป็นวันเกิดของผมเองนะครับ <laughs> ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook ก็จะเห็นนะครับ เมื่อวานก็ กลับมาก็ทำอะไรกินกันก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อวานลอยกระทงด้วยครับผมก็เพิ่งได้ลอยกระทงนะครับเพิ่งลอยเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะพามาอัปเดตนะครับวันนี้ไก่บราม่านะครับตอนนี้สวยนะครับตัวใหญ่นะครับตัวผู้ถ้าใครดูดูคลิปผมตลอดนะครับผมก็จะอัปเดตการเจริญเติบโตของเขาเรื่อยๆนะครับดูตัวผู้ทับดีนะครับตอนนี้ก็ไข่ดีครับตัวเมียนี่ไข่ดีครับก็ได้วันละน่าจะวันละฟองครับสามวันนี้ผมเห็นสามฟองเลยนะครับ ตัวผู้เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะถลายถลายถลายไปหาตัวเมียนะครับ เนี่ยครับบราม่าเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตพวกเป็ดน้อยหกตัวของเราด้วยนะครับตอนนี้โตขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ เป็ดนกเป็ดน้ำนะครับตอนนี้หายไปหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ จะพาไปดูนะครับตอนนี้ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับเสียดายอยู่มันน่าจะบินนะครับเพราะ เอฟ ซี ก็บอกว่า บางคนบอกว่ามันเป็นเป็ดที่ชอบบินนะครับก็เดี๋ยว ถ้าเขากลับมาก็คงจะเห็นนะครับ นี่ครับบราม่าครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายพยาธิให้สักหน่อยนะครับขนเขาเริ่มหยิกๆแล้วนะครับมีรุ่นพี่ของผมบอกว่าถ้าขนไก่มันหยิกตรงคอหรือว่าเนี่ยครับมันม้วนมันในเนี้ยก็ให้ถ่ายพยาธิบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับตัวใหญ่นะครับใหญ่ น่าจะประมาณสามโลกว่านะครับไม่ถึงสี่โลนะครับมันมันอ้วนขนนะครับมันใหญ่ขนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็พอดีพอดีนะครับสามโลกว่าๆประมาณเนี้ยครับ นี่แล้วก็พวกเด็กๆนะครับอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เป็ดบาบารี่บางส่วนอยู่ฝั่งนี้นะครับที่ที่โตแล้วนะครับแล้วก็เป็ดน้อยนะครับเป็ดน้อยบาบารี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มีหกตัวนะครับหกตัวที่เราอัปเดตกันบ่อยๆครับตอนนี้เขาเริ่มโตครับโตน่าจะขนขาวเนี่ยออกเป็นขนเนี่ยออกเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ด้วยนะครับ พวกลูกไก่ บาพีมัดล็อกสายเยอรมันนะครับ ก็เริ่มโตครับก็แบ่งได้แล้วนะครับสองสัปดาห์แล้วครับอายุสองสัปดาห์นะครับ แบ่งที่ตัวละสองร้อยสามสิบบาทนะครับสองร้อยสามสิบบาทสองร้อยพอแล้วครับสองร้อย <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปอัปเดตให้ชมนะครับว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับ ตอนนี้พามาชมความสวยงามของไก่บราม่าหน้าตาเอาเรื่องนะครับสมบูรณ์มากนะครับหน้าแดงๆนะครับพร้อมทับเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ ยุ่งๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปในเมืองอีกนะครับ เมื่อวานเนี้ยต้องขอไปด้วยไปทำบุญนะครับทำบุญ เมื่อวานอายุครบสามสิบสามปีนะครับผมสามสิบสามปีแล้วนะครับปีนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลงรูปลงอันนี้ใน TikTok ลงคลิปนะครับใน TikTok ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราผมอยากจะไลฟ์สดใน TikTok ทุกๆวันนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับเข้าไปดูนะครับตามตามเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูไปพูดคุยกันใน TikTok นะครับถ้าถ้าไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยมัน มันคนมันดูน้อยนะครับมันจะไม่ค่อยแบบมีการสนทนากันเท่าไหร่นะครับโอ้โหทับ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  ก็อยากถ้าคนดูเยอะๆเราจะพูดคุยกันได้นะครับอย่างถ้าเล่นกีตาร์ก็จะขอเพลงกันได้นะครับขอเพลงหลายๆเพลงอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจะไลฟ์นะครับใน TikTok นะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับกดติดตามใน TikTok นะครับถ้าผมไลฟ์สดมันก็จะเด้งขึ้นของท่านนะครับ ก็จะได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูเด็กๆกันครับเด็กๆกันนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูเป็ดกันด้วยครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับจะเป็น พวกบาพลีสายปศุสัตว์นะครับแล้วก็เล็กฮอนนะครับแล้วก็รถแดงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไก่แจ้นะครับเดี๋ยวเราอัปเดตไก่แจ้กันให้ดูไก่แจ้ไก่ต๊อกนะครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ ไก่แจ้อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่นี่แอบอยู่นี่ครับตัวเล็กนะครับไก่แจ้ตอนนี้ก็ไข่นะครับเริ่มไข่แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะครับ นี่ครับอันนี้บาพีธรรมดานะครับบาพีปศุสัตว์นะครับบาพีเยอรมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้คือชุดที่ผมจะเก็บนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวเมียกี่ตัวนะครับตัวผู้นี่เยอะเหลือเกินนะสี่ตัวนะครับตัวผู้ เนี่ยครับ มีเล็กฮอนรุ่นรุ่นเดียวกันตัวหนึ่ง อันนี้เป็นบาพลีเยอรมันนะครับทั้งหมดประมาณสิบกว่าตัวนะครับอยู่เนี่ยครับ วันนั้นเอามาน่าจะน่าจะสิบ สิบสามหรือเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ยแบบเป็นบาพลีเยอรมันนะครับ <coughs> คือไม่ปะปนกันแน่นอนนะครับอยู่คนละคอกแล้วก็เขายังบินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรัดขานะครับรอเนี่ยครับก็น่าจะรัดได้แล้วครับโตโตขาเขาโตแล้วก่อนหน้านี้มันตัวเล็กนะครับผมก็เลยรัดขาไม่ได้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวโตมาเขาจะออกลายแบบนี้ครับลายถี่ๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ เนี่ยครับเดี๋ยวโตขึ้นมากว่านี้จะจะสวยกว่านี้อีกนะครับสวยกว่านี้ ประมาณนี้ใครสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับตอนนี้คือยังแยกเพศไม่ได้นะครับก็คือขายถ้าขายขายค้าเพศนะครับค้าเพศก็คือ จับใส่กล่องไปเลยนะครับคือขายเป็นตัวนั่นเองนะครับขายเป็นตัวตัวละสองร้อยนะครับ มันจะมันจะแตกต่างเรื่องราคานะครับเพราะว่า แต่ละสายพันธุ์แต่ละประเทศอะราคามันจะสูงกว่ากันนะครับ สายเยอรมันจะสูงกว่าสายปศุสัตว์น่าจะประมาณสามเท่าเลยนะครับ ก็เหมือนรถออสเตรเลียนะครับแพงกว่ารถอเมริกานะครับสามเท่าเลยนะครับ แต่รถออสตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีพวกออสตรอปนะครับหลงเหลืออยู่บ้างแล้วก็บราม่านะครับบราม่าบราม่าเดี๋ยวก็มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามานะครับผมก็ยังไม่ได้เช็คให้เลยนะครับ ช่วงนี้ยุ่งๆนะครับบราม่าน่าจะเขาอยากเอาสักสามตัวนะครับน่าจะเหลืออยู่ครับน่าจะน่าจะพออยู่ สามตัวแต่ต้องคะเพศนะครับเพราะว่ามันตัวมันเล็กนะครับไก่คะเพศไก่ตัวมันเล็กมันแยกเพศไม่ได้ต้องขายคะเพศอย่างเดียวนะครับ อืมครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ครับหลังจากที่ส่งออกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นี่คือเยอะเยอะมากนะครับเยอะมากในเนี้ยเพราะว่าส่งไปสี่กล่องเลยนะครับสี่กล่องส่งไป นครศรีธรรมราชนะครับ ลงภาคใต้นะกล่องละเก้าร้อยนะครับ ค่าส่ง แต่ถ้าค่าส่งแบบต่างภูมิภาคอย่างเงี้ยครับ ต่างภูมิภาคก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ประมาณนี้นะครับ คือค่าส่งเนี่ยผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ คือรถเขาเป็นผู้กำหนดนะครับ เขาทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ค่าส่งก็ต้องเข้าใจนะครับ บางคนบอกว่าค่าไก่ ถูกกว่าค่าส่ง ค่าส่งแพงกว่าค่าไก่อย่างเงี้ยครับ ก็คือ คือกระบวนการส่งของเขาขนส่งของเขาคิดมาแบบนี้นานแล้วนะครับ ก็กล่องละประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่างภูมิภาคนะครับ อย่างถ้าอยู่ใกล้ๆกำแพงเพชรเนี่ยสามร้อยนะครับ สามร้อยต่อหนึ่งกล่อง คือการขนส่งเขาไม่ได้ขนส่งทางไปรษณีย์หรือว่าเคอรี่หรือว่าแฟลชเอ็กเพรสนะครับ เขาขนส่งทางรถขนส่งไก่เอกชนนะครับ คือรถเขาจะมีเครื่องปรับอากาศในรถนะครับ เป็นรถแบบ รถรถรถแบบรถส่งของเคอรี่ครับ เคอรี่แฟลชนะครับ แต่ว่าข้างในเขาจะเป็น มีแอร์นะครับ มีแอร์ มีพัดลมดูดนะครับ ก็เขาก็ลงทุนสูงนะครับ แล้วก็เขาต้องจ่าย แบบเขามีบริษัทนะครับ ต้องจ่ายค่าขนส่งสัตว์ผ่าน ข้ามจังหวัดนะครับ มันก็เลยแพงนะครับ ประมาณนี้ต้องต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ เอฟ ซี เออไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ลูกค้าบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ แบบมือใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่เคยสั่งไก่เขาก็จะบอกว่าค่าส่งทำไมแพงจังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าใครเคยซื้อไก่แล้วก็จะรู้นะครับ <laughs> อย่างผมมือใหม่นะครับ มือใหม่เมื่อก่อนก็ก็ก็ยังว่านะครับ ว่าค่าส่งทำไมมันแพงนะครับ แต่ว่าถ้าชอบก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับ ถ้าเราอยากได้นะครับ ถ้าเราอยากได้ เราก็ต้องยอมเสียค่าส่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต้องเข้าใจว่าว่าฟาร์มนะครับ หรือว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กำหนดค่าส่งไก่นะครับ คือค่าส่งเขากำหนดมาแล้วนะครับ เขากำหนดมาแล้ว ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าเท่าจากไหนถึงไหนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปอัปเดต อันนี้ครับ ลูกเป็ดน้อยนะครับโอ้โหมันออกมาแล้ว บินได้ครับ ตัวใหญ่ เป็ดน้อยบาบารี่ครับ ตอนนี้เราพามาชมข้างนอกนะครับ เป็ดน้อยบาบารี่อยู่ไหนวะ หกตัวนะครับหกตัวนี่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับเนี่ยครับรุ่นเนี้ย ที่เมื่อก่อนนะครับ ที่ผมอัปเดต อันนี้คือเป็นเป็ดบาบารี่ที่แม่เป็ดฟักเองนะครับ ฟักเอง ก็มีแม่เป็ดเลี้ยงนะครับ เป็นลูกของน้องจ่อยนะครับ น้องจ่อย เนี่ย โตแล้วครับเนี่ยครับแม่เขาน้องจ่อยตัวเล็กกว่าเขานะครับ เนี่ยตัวเขาจะโตเท่าแม่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าครับ ก็ปล่อยควายมา เอ้ยปล่อยงัวนะครับ เอาให้เอางัวมาผูกไว้ให้ตัดหญ้านะครับ ผมก็จะเอาไก่นะครับ พวก พวกที่อยู่ข้างในนะ บางทีก็เอามาปล่อยกินหญ้าข้างนอกบ้างนะครับ เนี่ยตอนนี้ฝนหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีฝนแล้วครับ หายไปประมาณน่าจะเป็นสัปดาห์นะครับ ที่ไม่ตกนะครับ น่าเจ็ดแปดวันแล้วครับ เป็ดบาบารีตัวนี่ครับ รถแดงอเมริกานะครับ คอกนี้บาพลีมัดล็อกนะครับนี่อันนี้ออตาล็อปนะครับ ออตาล็อปที่เราทำคลิปทำความรู้จักออตาล็อปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราก็จะไปทำความรู้จักกับเล็กฮอนบ้างนะครับบาพลีมัดล็อกบ้างโอ้โหบาพลีนี่ก็ไข่ดีครับสามวันสามฟองเช่นกันครับเนี่ยครับ บาพลี ไม่ไม่ไข่หลังนะครับผมต้องตามเก็บนะครับ นี่ครับ พี่บุญรอดของเรานะครับก็ยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดี นี่เป็ดบาบารีมันจะคอยคุมฝูงนะครับอย่างไก่งวงเนี่ยครับ ไม่มีเชื้อนะครับไม่มีเชื้อเลยนะครับโหได้มาน่าจะ น่าจะเกินยี่สิบฟองนะครับไก่งวงเสียดายครับเสียดายต้มกินครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นห่านที่ออกมาตัวเดียวเขานะครับก็เริ่มโตแล้วนะครับ ดูดูบุญรอดครับดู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  ครับก็อย่าลืมนะครับขอฝากช่องด้วยนะครับทาง TikTok นะครับช่อง TikTok TikTok เดี๋ยวผมลงชื่อช่องไว้นะครับในใต้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ฝากเข้าไปดูกันได้นะครับช่วยช่วยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ไลฟ์สดคุยกันนะครับ ครับก็ มาวันนี้ครับมาอัปเดตไก่บราม่านะครับตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วครับเริ่มบราม่าเริ่มสวยเริ่มทับดีนะครับมีเชื้อทุกฟองนะครับเพราะว่ามีแม่ไก่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็พามาอัปเดตเด็กๆนะครับที่เป็นบาพลีมัดล็อกเยอรมันนะครับที่แบ่งพอแบ่งได้แล้วนะครับก็มีสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์แล้วก็ตัวโตนะครับถ้าใครอยากได้อย่างตัวผู้อย่างเงี้ยได้ครับแบ่งได้ตัวผู้มันเยอะนะครับ ตัวผู้ดูๆแล้วน่าจะสี่ตัวนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับหนึ่งเดือนครึ่งเกือบสองเดือนแล้วครับ แล้วก็พามาอัปเดตเด็กๆนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปส่องเชื้อ ไข่นกยุงนะครับเพราะว่าไข่นกยุงเนี่ยมันเข้าตู้ไปน่าจะเป็นสิบวันแล้วครับเดี๋ยวเราอัปอัปเดตการส่องเชื้อว่ามีเชื้อหรือไม่นะครับแล้วก็เราก็มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะขอเก็บบ้างนะครับนกยุง นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม